องคุลิมาลเป็นตัวละครสำคัญในพุทธประวัติและตำนานพุทธศาสนา เดิมเขามีชื่อว่าอหิงสกะเป็นบุตรของพราหมณ์ซึ่งเป็นปุโรหิตของพระเจ้าปเสนทิโกศล ต่อมาเขาเป็นโจรชื่อดัง หรือเรียกว่ามหาโจรเลยก็ได้นะคะ ลักษณะเด่นขององคุลิมาลคือสวมสร้อยคอที่ทำจากนิ้วมือของเหยื่อที่เขาฆ่าค่ะ คืนหนึ่งในสมัยพุทธกาล อหิงสะ กุมารน้อยได้ถือกำเนิดจากพราหมณี มันตานีและภควันพราหมณ์ผู้ซึ่งเป็นปุโรหิตของพระเจ้าปเสนทิโกศลแห่งนครสาวัตถี ทารกน้อยนี้ไม่ได้เกิดเหมือนกับทารกทั่วๆไปนะคะ เพราะเกิดสิ่งอัศจรรย์ขึ้นคือพระแสงอาวุธของพระเจ้าปเสนทิโกศลนั้นปรากฏแสงวาบขึ้น และอาวุธแต่ละอย่างก็มีแสงพุ่งขึ้นมาในขณะเดียวกัน แม้แต่จะวางคนละที่ แต่ลำแสงก็ไม่ได้มาแข่งขันกัน รุ่งเช้าพระองค์จึงได้ถามปุโรหิตถึงเหตุประหลาดนี้ พราหมณ์ภควันจึงทูลตอบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนั้นเป็นลางบอกเหตุ ถือการกำเนิดของมหาโจรผู้ที่ต่อไปภายภาคหน้าจะเป็นโจรที่โหดเหี้ยมเกินมนุษย์ ยากที่ใครจะกำราบได้ และทารกน้อยผู้นั้นก็คือลูกชายของท่านปุโรหิตเอง จึงกราบทูลต่อว่าขอให้พระองค์ประหารกุมารน้อยของเขาเสียเถิด พระเจ้าปเสนทิโกศลกลับกล่าวตอบพราหมณ์ภควันว่าท่านปุโรหิตกุมารน้อยนี้หากเขาเติบโตขึ้นมาเป็นโจร เราค่อยประหารเขาไม่ดีกว่าหรือ หากเขาประพฤติเลวเราจะลงโทษเขาเอง ท่านจงกลับไปเลี้ยงดูเขาให้เป็นอย่างดีเถิด และเมื่อคืนนี้ถึงแม้อาวุธของเราจะส่องแสงขึ้นมาพร้อมกัน ต่างก็ไม่ส่งลำแสงแข่งกัน ไม่ได้เบียดเบียนกัน ดังนั้นเราจะให้ชื่อกุมารน้อยนี้ว่าอหิงสกะ อันมีความหมายว่าผู้ไม่เบียดเบียน เมื่ออหิงสกะอายุครบที่ต้องศึกษาศิลปะวิทยาการเขาถูกส่งตัวไปร่ำเรียนที่สำนักวิชาตักศิลา กับอาจารย์ทิสาปาโมกข์ที่นี่เป็นต้นกำเนิด และเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาได้กลายเป็นมหาโจร เนื่องจากเพื่อนของเขาก็คือเหล่าศิษย์ในสำนัก อิจฉาอหิงสกะ เพราะเขาเป็นคนที่เก่งกล้าเกินใคร โดยศิษย์เหล่านั้นเข้าไปยุแยงอาจารย์ให้เกิดความระแวง อาจารย์เองก็กลัวว่าลูกศิษย์อย่างอหิงสกะผู้ที่มากด้วยความสามารถและเป็นนักเรียนที่ดีเด่น จะกลับมาทำร้ายตน จึงออกอุบายเรียกอหิงสกะมาพูดคุยว่าอาจารย์มีวิชาหนึ่ง ซึ่ง ดูแล้วไม่มีใครสามารถที่จะเรียนวิชานี้ได้ ยกเว้นแค่อหิงสกะผู้เดียวเท่านั้น ในตอนแรกอหิงสกะก็ปฏิเสธ เพราะเขาไม่ต้องการเรียนวิชานี้ เพราะวิชานี้มีข้อแม้และเงื่อนไขว่าเขาจะต้องไปฆ่าคนถึง 1,000 คน เมื่อฆ่าเสร็จแล้วให้กลับมา แล้วอาจารย์จะสอนวิชาขั้นสุดท้ายให้ ในที่สุด อหิงสกะก็รับปฏิบัติตาม มุ่งหน้าไปสู่ป่าชลิวันในแคว้นโกศล อาศัยอยู่ที่หุบเขาแห่งหนึ่ง เพื่อคอยดักฆ่าผู้คนเดินผ่านไปมาอย่างโหดเหี้ยม สนองกิเลสในใจของตัวเองที่ต้องการจะเป็นหนึ่ง เจอใครก็ข้าม ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง ผู้ชาย คนเฒ่า คนแก่ เด็กเล็กแดงก็ไม่เลือก จนไม่มีใครสามารถจะกล้าเข้าไปในป่าเพื่อหาฟืน ส่วนตอนกลางคืน เขาก็เข้าไปที่หมู่บ้าน ก็ยังไปฆ่าคนถึงที่นอน เริ่มต้นจากศพที่หนึ่งจนไปถึงศพที่เป็นร้อย เมื่อฆ่าคนเป็นจำนวนมากเข้า ตัวเขาเกรงว่าจะนับจำนวนคลาดเคลื่อน จึงตัดนิ้วคอจากศพ มาแขวนเป็นพวงมาลัย ด้วยเหตุนี้เองเมื่อผู้คนเห็นจึงตั้งสมญานามเขาว่าองคุลีมาล หมายถึงผู้ที่นำนิ้วมือมาร้อยไว้ด้วยกัน บน คอของตัวเองนะคะ เรื่องราวของจอมโจรองคุลิมาลนี้ล่ำลือไปทั่ว ชาวบ้าน ชาวเมืองต่างก็หวาดกลัว เมื่อทราบข่าวว่าจอมโจรองคุลิมาลไปทางใด ก็จะพากันทิ้งบ้านทิ้งเรือน จนทำให้เกิดหมู่บ้านร้างหลายแห่ง หมู่มหาชนจึงได้มารวมตัวและร้องเรียนต่อพระเจ้าปเสนทิโกศล โดยที่กล่าวว่าในแคว้นของพระองค์มีโจรชื่อองคุลิมาลเป็นคนหยาบช้า ฆ่าคนโดยไม่มีความกรุณา เช่น ฆ่ามนุษย์แล้วยังเอานิ้วมือมาล้องเป็นพวงมาลัยแขวนคอ ขอพระเจ้าปเสนทิโกศล กำจัดองคุลิมาลให้ด้วยเถิด เมื่อพราหมณ์ปุโรหิตได้ยินเรื่องดังนั้น ก็รู้แล้วว่าโจรองคุลิมาล คือบุตรของตนเป็นแน่ จึงกล่าวกับนางพามณีว่า เกิดโจรชื่อองคุลิมานขึ้นแล้วโจรนั้นคงไม่ใช่ใครอื่น จะต้องเป็นอหิงสกะกุมารลูกของเราแน่ บัดนี้พระราชาจะเสด็จออกไปจับเขาเราควรทำอย่างไร เมื่อผู้เป็นแม่ได้ยินเช่นนั้นจึงอาสาออกไป บอกว่าฉันจะไปพบลูกของฉันเอง ถึงแม้จะไม่มีใครเข้าใกล้ลูกของฉันได้แต่ฉันคิดว่าในฐานะของแม่ฉันจะเตือนสติเขาได้ นางจึงมุ่งหน้าไปที่ป่า ชลิวันเพื่อ หวังว่าจะได้พบกับลูกแล้วก็สั่งกับลูกว่าไม่ให้ก่อบาปก่อกรรมอีกต่อไป ในเวลานั้นโจรองคุลิมานได้นิ้วมือมาแล้วถึง999นิ้วยังขาดนิ้วมือเพียงนิ้วเดียวเท่านั้น จึงกระหายเป็นกำลังตั้งใจมั่นว่าในวันรุ่งขึ้นถ้าพบใครเป็นคนแรกก็จะฆ่าทันทีเพื่อให้ครบ 1,000 คน แล้วจะนำ 1,000 นิ้วมือนี้ไปบูชาท่านอาจารย์ทิสาปาโมกข์แล้วจะกลับบ้านไปเยี่ยมพ่อแม่ คิดได้ดังนั้นแล้วองคุลิมานจึงมุ่งเดินหน้า ตรงไปยังเขตเมืองนครสาวัตถีบ้านเกิดทันที รุ่งเช้าวันนั้นพระบรมศาสดาทรงตรวจดูสัตว์โลกตาม วัดปฏิบัติ ทรงเห็นองคุลิมานเป็นผู้มีอุปนิสัยพอที่จะโปรดให้บรรลุมรรคผลได้ ก็ทรงพระดำริเห็นว่าถ้าพระองค์ไม่เสด็จไปโปรดในเวลานี้องคุลิมานจะกระทำมาตุฆาต ซึ่งไม่สามารถบรรลุธรรมใดๆได้ในชาตินี้ถึงแม้จะฟังธรรมโดยตรงจากพระพุทธองค์ก็ตาม พระพุทธเจ้าได้เสด็จจาริกมุ่งตรงไปยังป่าชลิวันเป็นระยะทาง30 โยชน์เพื่อสกัดองคุลิมานไว้ไม่ให้เดินไปเพื่อที่ท่านจะฆ่ามารดาของตัวเอง ในระหว่างทางนั้นผู้คนเลี้ยงโค ต่างกราบทูลขอร้องพระพุทธองค์ถึง3 ครั้งไม่ให้เดินเข้าไปหาองคุลิมานแต่พระองค์ก็ทรงเฉย และเสด็จดำเนินไปด้วยพระองค์เอง ตามลำพัง ในที่สุดโจรองคุลิมานก็เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาแต่ไกล องคุลิมานประหลาดใจยิ่งนักเมื่อเห็นพระองค์เดินมาเพียง ผู้เดียว โดยที่พระองค์ดูเหมือนจะไม่กลัวอะไรเลย ดังนั้นจึงคิดว่า สมณะผู้นี้คงอยากจะลองดีกับเรา เอาละ ถึงอย่างไรเราก็จะปลิดชีพสมณะผู้นี้ แล้วนำนิ้วมือมาร้อยให้ครบ 1,000 นิ้ว เขาจึงตระเตรียมอาวุธถือดาบ และ เดินตามพระพุทธองค์ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบันดาลอิทธิฤทธิ์แม้องคุลิมานจะเดินและวิ่งจนสุดกำลังแต่ก็ไม่อาจจะตามพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ แม้ว่าพระองค์จะเสด็จ เดินตามปกติ เมื่อเป็นดังนั้นองคุลิมาลก็ได้นึก ว่าเอ๊ะนี่มันเป็นสิ่งอัศจรรย์นะ เมื่อก่อนแม้ช้างกำลังวิ่งม้ากำลังวิ่งเนื้อกำลังวิ่งเรายังวิ่งตามจับได้ แต่นี่เราวิ่งจนสุดกำลัง ยังไม่อาจจะตามสมณะผู้นี้ได้มันเกิดอะไรขึ้น จึงหยุดยืนแล้วกล่าวกับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า สมณะเจ้าจงหยุด พระพุทธองค์ตรัสว่า เราหยุดแล้วองคุลิมาล องคุลิมาลกล่าวต่ออีกว่า สมณะเจ้าจงหยุดเถิด พระพุทธองค์ จึงตรัสอีกครั้งว่าเราหยุดแล้วองคุลิมาล องคุลิมาลตรัสพ้อ ท่านเป็นนักบวชเหตุใดจึงกล่าววาจาปดเช่นนี้ พระพุทธองค์จึงตรัสต่ออีกว่า เราหยุดแล้วองคุลิมาล ท่านต่างหากล่ะ จงหยุดเถิด เราละกิเลสละการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทั้งปวงได้แล้ว จึงชื่อว่าหยุดแล้วในการทุกเมื่อ ท่านเององคุลิมาลท่านยังไม่ละต่อการเบียดเบียนชีวิตผู้อื่น ในใจเต็มไปด้วยกิเลส เราจึงหยุดแล้วท่านต่างหากที่ยังไม่หยุด เมื่อองคุลิมาลได้ยินเพียงแค่นั้นเขารู้สึกสำนึกผิดได้ทันทีวางดาบทิ้งอาวุธลงเหวที่หุบเขาเข้าไปกราบถวายบังคม พระพุทธองค์แล้วทูลขอบวชในพุทธศาสนา หลังจากที่พระองคุลิมาลได้บวชแล้วนั้นเขาก็ประสบเคราะห์กรรม จากผู้คนที่เห็นและจำได้ ในระหว่างที่มีการบิณฑบาตบ้างออกไปข้างนอกบ้างก็จะพบว่ามีผู้คนปาก้อนหิน ท่อนไม้ ประทุษร้ายให้ได้รับบาดเจ็บแต่พระอหิงสกะก็ไม่ได้ตอบโต้แต่เพียงอย่างใด ต่อมาไม่นานนะคะพระอหิงสกะก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ จากความอดทนและความดีในการปฏิบัติธรรม พระอหิงสกะท่านได้ทิ้งตำนานแห่งมหาโจรผู้กลับใจเป็นคนดีจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์เป็นเครื่องเตือนใจให้กับเราทุกคน ได้ทราบว่าไม่มีอะไรสายเกินไปสำหรับการทำความดี